เกรท บู๊สร้างเรื่องพามือปราบมหาอุตม์เปิดตัวตอนแรกโกยเรตติ้งปังๆ เปิดตัวอย่างเดือดเรตติ้งพุ่ง หลังปิดกล้องไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ในที่สุดแฟนละครช่อง สาม ก็ได้ชมผลงานละครเรื่อง มือปราบมหาอุตม์ ตอนแรกกันแล้วเมื่อคืนนี้ ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกันของเหล่านักแสดงมากฝีมือ เกรท วรินทร์ ประกบคู่น้ำตาล พิจักขณา ร่วมด้วยเต้ย พงศกร และแพร พิชชาภา ซึ่งตอนแรกก็ได้พระเอกสุดเกรียนอย่างบอย ปกรณ์ มาบู๊ดุเดือดประชันฝีไม้ลายมือ สู้กับพระเอกของเรื่อง จนโกยเรตติ้งในกลุ่มผู้ชมกรุงเทพทำไปได้มากถึง สี่จุดเจ็ดหก กลุ่ม สิบห้า บี ยู บวก และยังทำเรตติ้งไว้ได้สูงถึง สามจุดเจ็ดแปด ตรึงยอดผู้ชมออนไลน์ไว้ได้สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า แสนวิว